ตอนไมโครโฟนตามใจนึก อย่า
โนบิตะเตรียมรับให้ดีนะ อึ๊บ
ไอ้ โอ้ย สูงเกินไปอ่ะ
อ๋อ
ว้ายตายแล้วอยู่ไหนอ่ะ
สูง
อะไรอะไร
เว้ยลูกบอลฮะ
ลูกบอลล่ะนี่ใช่ไหมเนี่ย
อ่าใช่แล้ว อ่าขอบใจมากนะ
โนบิตะอยากรู้ อันนี้ผลงานแกใช่หรือเปล่าฮะฮะนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดิฉันไม่ได้ทำนะ
อย่ามาหลอกฉันแกอะไรเป็นคนทำ
โธ่ไม่ได้ทำจริงๆอ่ะ
แกเด็ดขาดฉันเชื่อว่าต้องเป็นแก
โนบิตะพูดถูกแล้วล่ะใช่แล้วล่ะพวกเราเล่นอยู่ด้วยกันเป็นพยานได้ ใช่ชิเนโอตั้งหาที่ขว้างบอล
ไอ้จะปากแหลมเหรอทำให้ฉันเจ็บ
เออใช่แล้วล่ะหัดฟังคนอื่นซะบ้างดิ
อืมอืม
คิดแต่ว่าตัวเองใหญ่ๆหัดมีสำนึกซะบ้างสิรู้หรือเปล่าใหญ่แต่ตัวแบบนี้ใช้ไม่ได้เลย
อืม
เออ แต่ว่าแต่ว่าถ้าโนบิตะพยายามกระโดดรับหน่อยนะลูกบอลก็คงจะไม่ออกมาโดนหรอกนะ
ใช่
จริงเปล่าใจแอนนะ
ใช่เลยใช่เลยสรุปแล้วโนบิตะนั่นแหละไม่ดีแย่ที่สุด
เอ้ยโธ่เรื่องแบบนี้มัน
ต้องสั่งสอนต้องสั่งสอนอันนี้นี่โชว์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 เป็นไงเป็นไงมีปัญหาไหมเฮ้เฮ้เฮ้เลื้อยกลับไปเลย
ไม่มี
เป็นไงเป็นไงทำไม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
โนบิตะน่ะเป็นคนผิดนะใจแอนทำถูกแล้วล่ะ
ใช่เลยใช่เลยฉันทำถูกต้องเสมอ
แขนจริงๆเลยโดเรมอนนี่ฟังให้ดีนะ
ก็อย่าไปยุ่งกับคนพาลมันก็เป็นแบบนี้แหละนะ
หมายความว่าไงอ่ะ
ช่างเถอะนะเรื่องมันจบไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยฉันไม่ยอมอ่ะฉันไม่ผิดสักหน่อยหนึ่ง ฉันจะต้องทำให้เจ้าอ้วนใจแอนสำนึกผิดให้ได้เลย
แล้วนายมีวิธีการทำไง
นั่นนะสินี่แหละคือปัญหาทำไงดีอะช่วยหน่อยสินะ
ก็ต้องต่อสู้จนชนะนั่นแหละนะมีอยู่หนทางเดียวเท่านั้น
จะบ้าหรือไงจะให้ฉันไปสู้กับเจ้าหมูอ้วนนะฉันตายก่อนนะสิ
ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้นะ
โอ้เอ้ยไม่มีทางจริงอะเหรอ ไม่คิดก็ได้งั้นนอนสักงีบหนึ่งดีกว่าฮะ
น้อยโนบิตะจ๊ะเอาแต่นอนอยู่นั่นน่ะฮะทำไมไม่รีบทำการบ้านล่ะลูก
ครับครับถามครับ
ถ้าการบ้านไม่เสร็จแล้วก็นะอย่าได้ลุกไปไหนอีกเป็นอันขาดเข้าใจไหม
ครับ
โดเรมอนช่วยดูแลให้แม่ด้วยนะ
เออเฮ้ยไม่มีสมาธิจะทำแล้วอะปวดหัวไปหมดเลยอะ นอนดีกว่า
งั้นเห็นทีจะต้องบังคับกะ
เชิญเลย
จะทำยังไงดีเนาะต้องให้ใจแอนมาพูดขอโทษก่อนถึงจะพอใจใช่ไหม
ฮะ
อ้าวไมโครโฟนตามใจนึก อยากให้ใครทำอะไรตามที่เราต้องการก็พูดใส่ไมโครโฟนนะมันก็จะบันดาลให้คนคนนั้นทำตามที่เราพูดทุกประการเลย
เอ้ยแล้วทำได้จริงๆอะเหรอ
เอาล่ะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง
ฮะ
การบ้านไม่เสร็จแล้วก็ห้ามออกไปไหนเด็ดขาดนะ ใครดูนะ การบ้านทำอะไรก็ได้ออกไปเล่นให้สบายใจก่อนเถอะ
ฮะ
โนบิตะจ๊ะ
ครับ
การบ้านนะทำเมื่อไหร่ก็ได้ออกไปเล่นให้สบายใจก่อนเถอะนะลูกนะ
ฮะเออจะจริงหรือเปล่าครับแม่
ไปเล่นให้สนุกให้เต็มที่เลยนะลูก
ดีใจจังเลยไมโครโฟนเนี่ยวิเศษที่สุดเลย
ใจแอนต้องสำนึกผิดแล้วก็มาขอโทษเราเพราะไม่อันนี้แน่
เฮ้ยจริงเหรออุ้ย
เฮ้ยใช่เนาะแหมโดนอัดเละ
เฮ้ยนั่นสองคนนะนะถ้าเขาช่วยยืนยันเป็นพยานให้ฉันรับรองใจแอนเขาไม่ทำร้ายฉันเด็ดขาดเลยอ่ะ
อืม
ลูกบอลที่ซูเนโอะขว้างมาสูงเกินไปกว่าที่โนบิตะจะรับได้เรื่องนี้ต้องยืนยันกับใจแอนให้เข้าใจเลย
ต้องพูดกับใจแอนให้เข้าใจว่าชนิดออกขว้างลูกบอลนั้นสูงเกินไปจริงเปล่า
ใช่จริงด้วยแต่บอกความจริงแต่มันก็น่ากลัวชะมัดเลยไปเลยไปพูดเลย
เรื่องอะไรอะฮะ
เออก็เรื่องที่ซึเนโอะเขาขว้างบอลไปอะนะ
ว่าไง
ว่า
ทำไม
มันมันมันสูงเกินไปโนบิตะเขารับไม่ได้หรอกนะรู้เปล่าเปล่าเรา
ใช่ใช่
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกแกตรงไหนด้วยอ่ะทำไมทำไมเรื่องอะไรทำไมต้องพูดด้วยทำไมทำไมอ่ะ
ไม่ได้การแล้วอ่ะ
อ่ะทำไมฮะอ่ะมีอะไรเหรอ
ขอโทษขอโทษ
โอ้ยฉันเป็นคนผิดเอง
เอาล่ะเออทั้งหมดนี้ฉันเป็นคนผิดเองละงง
เราไม่ดีเลยนะที่ไปรังแกโนบิตะก็แบบนั้น
ก็จุ๋ยเราเราไม่ไม่รู้จะพูดอะไรเออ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 
อุ้ยอ้าวมันไม่เห็นได้ผลเลยอ่ะ
เฮ้ยสำหรับคนหัวดื้ออย่างเงี้ยต้องพูดกรอกหูบ่อยๆมันถึงจะได้ผลน่ารู้หรือเปล่า
อ๋องั้นเหรองั้นจะลองดูใหม่นะเรามันผิดที่ไปรังแกโนบิตะเราไม่ต้องขอโทษเขาฉันสำนึกผิดแล้วฉันอยากจะขอโทษอยากจะขอโทษโนบิตะขอสำนึกผิดขอขอโทษขอโทษโนบิตะเราผิดเอง
เออ
เอาฉันผิดเองก็ต้องไปขอโทษโนบิตะฉันสำนึกผิดแล้ว
เออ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 
เหยื่อ
ที่ไปรังแกโนบิตะฉันขอโทษ
โดเรมอน
เขาขอโทษแล้ว
เอ๊ะงงแฮะเอ๊ะ
สบายใจจังเลย
สบายใจแล้วก็กลับบ้านไปทำการบ้านต่อ
โถ่ยกำลังสนุกเดี๋ยวก็ได้นะ
ไม่ได้เอาไม้คืนมาดิโนบิตะยิ่งใช้ของสุรุ่ยสุร่ายอยู่ด้วยเอาคืนมาเร็ว
ขี้เหนียวจังเลยม่อนเนี่ย
ก็ใช่เด้
อยากให้โนบิตะยืมใช้อยากให้โนบิตะยืมใช้อยากให้โนบิตะยืมใช้
อยากให้โนบิตะยืมใช้อยากให้ยืมใช้อยากให้ยืมใช้อยากให้ยืมใช้
พูดทวนอีกทีดิ
อยากให้โนบิตะยืมใช้อยากให้ยืมใช้อยากให้ยืมใช้อยากให้ยืมใช้
ดี
อ่าหยุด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 
อ๋ออ๋อของเล่นชิ้นใหม่เพิ่งจะซื้อมาละสิอย่างนี้ก็ต้องขอยืมเล่นมั่งอยากให้โนบิตะยืมเล่นอยากให้โนบิตะยืม
จึงอ่ะแปลกนะอยู่ดีๆอยากให้โนบิตะยืมไปเล่นบ้างนะเฮ้โนบิตะอยู่ไหนอะ
อยู่นี่จ้ะ
อ๋อโนบิตะ ฉันอยากให้โนบิตะยืมไปเล่นดูนะ
เอ้ยจะดีเหรอ
ไม่เป็นไรนะถ้าเป็นโนบิตะแล้วก็ยินดีเสมอเลยอ่ะเอาไปสิ
เอ้ยดีใจจังเลยถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่เกรงใจกันละนะ
อยากให้โนบิตะยืมใช้อยากให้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 ยืมใช้อ่ะโอ๊ย อุ้ยถอยตายแล้วถูกโนบิตะใช้ไมค์กับเราเขาแล้วไม่เล่า
ลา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 อ่าชิซุกะนี่
ลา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 
อยากเอามือเดินจังเลย
อยากอยากเอามือเดินจังเลยละเรารู้สึกสิ แปลกๆแฮะ
ใส่สีขาวซะด้วย
โนบิตะหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุด
ว้าวโดเรม่อน
หน่อยแน่ เอาไปเล่นพี่เรนไปจนได้เถอะไอ้ โอ้ย อุ้ยตายแล้วสวัสดีนะจ๊ะไปก่อนละ เห็นแล้วดูอ้าวหยุดนะ หนีออกไปเที่ยวจนได้ใช่ไหม แล้วการบ้านก็ไม่ยอมทำให้เสร็จ คราวนี้จะไม่ยอมเด็ดขาดต้องจัดการให้รู้สำนึกซะบ้างเดี๋ยวเธอเดี๋ยวแม่จะเธอ
วันนี้สนุกจริงๆมีความสุขมากที่สุดเลย
สนุกพอแล้วได้เล่นพิเรนพิเรนอะไรก็ไม่รู้นายเนี่ยรีบกลับบ้านสักทีคุณแม่กำลังโมโหอยู่ด้วยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวโดนดีแน่นอนเลยไม่อยากจะเซดเลยจริงนะ
เฮ้ยคุณแม่ว้ายตายแล้ว อ๋อแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีไอ้นี่อยู่ในมือ
อย่านะเอาคืนมา อืม
เอ๊ะคุณแม่ไม่อยู่เหรอก็ปลอดภัยอะดิ อย่ามายุ่งนะ ว้าย คุณแม่คุณแม่คุณแม่
นี่ไปไหนมาบอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะ
การบ้านก็ไม่ทำก็ได้การบ้านไม่ทำก็ได้
ว่ายังไงนะฮะ
ฮะไอ้ไม่ไม่ไม่มี
อยากทำการบ้านจังเลยครับ พูดมาอีกทีสิ
อยากทำการบ้านจังเลยครับ
นั่นเหรอ อ๋อ อยากทำการบ้านที่สุด
อยากทำการบ้านที่สุด
อ๋องั้นเหรอลูกงั้นก็พยายามนะจ๊ะฮ่ากลับไปที่โต๊ะเรียน
ต้องไปที่โต๊ะเรียน
อ่าสวัสดีครับแม่ เริ่มทำการบ้านได้
เริ่มทำการบ้านได้แล้ว
แม่ไม่อยากทำก็ต้องทำ
แม่ไม่อยากทำก็ต้อง ทำ
ต้องทำ
เฮ้ย
แม่จะเหนื่อยยากอยากนอนสักงีบก็ต้องทำให้เสร็จ
แม่จะเหนื่อยยากอยากจะนอนสักงีบก็ต้องทำให้เสร็จ
ถ้าการบ้านไม่เสร็จจะไม่ยอมลุกไปไหนเด็ดขาด
ถ้าการบ้านไม่เสร็จจะไม่ยอมลุกเด็ดขาด
ใช่แล้วต้องทำให้เสร็จ
ใช่แล้วต้องทำให้เสร็จ
จะไม่ยอมลุกจากโต๊ะเด็ดขาด
จะไม่ยอมลุกจากโต๊ะเด็ดขาดเลย
แม้จะอยากเข้าห้องน้ำก็ตามที
แม้จะอยากเข้าห้องน้ำก็ตามทีเฮ้ย มันเกินไปหน่อยแล้วมั้งพ่อ
ทำได้ถ้าจะทำ
จะพยายามทำ
พยายามเข้า
จะพยายาม จะพยายาม เหนื่อย เหนื่อยค่ะ
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ยจะเสร็จได้ยังไงแล้วท่อ
อ้าว ถ้าอย่างนั้นก็ทำต่อไป
คือถ้าอย่างนั้นก็ทำต่อไป เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
ทำต่อไป
ทำต่อไป
โนบิตะจ้าโดเรมอนได้เวลาทานอาหารแล้วลูกอ้าวครับ
ไม่ทาน
อืม
การบ้านไม่เสร็จจะไม่ยอมลุกจากโต๊ะเป็นอันขาดเลย
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่ต้องอย่างนั้น อืมอืมดีมากอ๋อนี่ก็ตามใจนะจ๊ะงั้นสองคนก็พยายามทำต่อไปนะลูกอ้าตายแล้วทั้งสองคนเราร่วมด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยแย่แล้วมอนหิวอ่ะ โนบิตะเร่งมือหน่อยมอนหิวอ่ะ
ทำไม่ได้
เร็วๆโนบิตะทำเร็วๆทำให้ได้เร็วๆหน่อยเด้ทำให้ได้เร็วๆอ่ะ
ทำไม่ได้ เฮ้ยหนวกหูนะ
ไมโครโฟนทำผิดมอนเสร็จแล้วโนบิตะเร็วๆมอนหิวข้าวแล้วอ่ะทำไงอ่ะ เร็วๆหิวข้าว <laughs>